นัทปิ่นโต Channel
สวัสดีครับพบกับพวกเรา CoolCool ใครเปิดลำโพงไว้สัตว์ปิดก่อน สวัสดีครับพบกับพวกเรา CoolCool ในเกม Dead Realm ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กัน 7 คนนับได้ว่ามากสุดในประวัติการนะครับ เดี๋ยวอาจจะมี 8 ด้วยตอนนี้หมูกำลังโหลดอยู่
5 นาที
ก่อนจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนมันตัวละครมันอัปเดตมาแล้วแบบมีท่าเต้นตลกมากเดี๋ยวผมเลือกตัวนี้ไปครับพี่แว่น 8 คนเราต้องเพิ่มเวลาไหม3 นาทีมันน้อยไปหรือเปล่าสำหรับผี
โหพี่
ให้สี่
นาทีเดียวก็ชนะ
ไอเยโด
ตามครึ่งไปคนละครึ่งทาง
มาถ้างั้นเริ่มเลยครับ 7 คนนี้ถ้าได้เป็นผีคือมีบุญมากๆเลยนะครับ
ผมว่าพี่นัทได้เป็นอยู่แล้วอ่ะ
พูดเลย
แล้วผมก็เชื่อว่า ผมเนี่ยทำบุญมาเยอะมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้
เลยไม่ได้เป็น
ก็รอดูกูได้ยินเสียงไฟฟ้าช็อตในหูกูแล้ว
มันก็ได้ยินทุกคนป่ะพี่
พี่นัทเป็นว่ะ
พี่นัท
คนที่มันโอ้ไม่อยากจะพูดอะไรมากรอกินเลยดีกว่า
พี่นัทก็แค่แบบกระจอกอ่ะ
ผีเจ้าป้า
เรื่องไม่ได้
พี่มาเล่นยังไงอ่ะพี่ยังเล่นครั้งแรกอ่ะ
เอามึงรอดูแล้วกันฟุกเดี๋ยวเล่นทีเดียวเลย
ไอ้ฟุกของคนแรกนะพี่
ได้รู้ทีเดียวไงฟุก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผีเจ้าป้าก็พี่ เบื่อ
เบื่อเหรองั้นเดี๋ยวพี่รีบไปหาจะได้จบเกมเร็วๆเนาะ
ไม่ต้อง
ผมมานักวิ่งพี่จะวิ่งทันหรือเปล่า
ก็รอดู ไอ้หำนักวิ่งเหรอ
ใช่พวกผมว่าผมว่าเดอะแก๊งพี่
เดี๋ยวนักวิ่งอ่ะลื่นน้ำลายตัวเอง
นักวิ่งน่ะพี่เห็นมาเยอะแล้วเว้ย
ตอนนี้ก็ยังเห็น
ทำไมอ่ะพี่
ทำไมอ่ะเหรอ
โอ้
ฮัลโหล
1 2
นักวิ่งเหรอ วิ่งให้เร็วเข้าล่ะไอเสื้อม่วง
เอาเลยเลย
นักวิ่ง เป็นดังไงเป็นดังไงนักวิ่ง มีเรื่องแล้ว
พี่ผมเล่นไม่เป็นน่ะ
ทำไมโฟ
ก็ผมเล่นไม่เป็นน่ะ
บังพี่อ่ะ
ก็ผมเล่นไม่เป็นน่ะ
ไม่ต้องตีกังกูมาแงว
อันนี้ครั้งแรก
ไม่ต้องรับ
สายเฮ้ยมึงเอาบาเรียมากันกูเหรอ
พี่นัทใจเย็นดิพี่ 3-4 นาทีอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อคลิกซ้ายเปิดอ๋อ
อย่าพี่ให้เวลานานไปอ่ะ
จุกโร
สำหรับผมมันไม่เล่นไม่เป็นน่ะ
เป็นยังไงหรอ มันเข้าไปตรงนั้นยังไงวะ
ไอ้ยังไงวะยังไงวะเฮ้ยหาทางออกไม่เจอ เฮ้ยช่วยดูด้วยค่ะ
จัดการมัน
มึงจะกลัวหรือมึงจะขำ
มึงจะกลัวหรือจะขำ
ไม่ใช่พี่
ไม่เอา
Work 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 work
เจอละ พวกเรา มันซ่อนอยู่ใต้บันไดเว้ย ไอ้เหี้ย
ผีตกใจอะไรพี่
ฆ่ามันดิ
ผีตกใจ มึงเคยเห็นผีตกใจ
โอ้ย
อยู่ตรงนั้นเธอคิดถึงฉันมากเท่าไหร่
ว้า ใครวะใครวะไอ้เหี้ยบักบักบักไอ้เหี้ยบัก
ว้ายเหี้ย
บักไอ้เหี้ยออกไม่ได้
ไม่มีบั๊กเว้ยเกมเนี้ย
ไม่มีเหรอพี่จริงนะ เอาดิพี่ดูเนี่ย เอาดิเอาดิ
โอ้ยเป็นละกัน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาดิ เอาดิ
ว้าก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 
เข้ามา
พวกเราเหลือนาทีกว่าเฮ้ยหาแม่งดิ
เอาดิพี่
ทำไมกูไม่เห็นวงกลมอ๋อเห็นละ
เอาดิเอาดิ ให้มันรู้บั๊กตรงนี้ล่ะ
ฆ่ามันฆ่าไอ้เสื้อดำ
พี่มันเล่นยังไงอะพี่
ฆ่าไม่ได้หรอก
พี่มันเล่นยังไงอะ
โอ้ อันนี้ก็ยังเล่นยังไง
โอ้ยเหี้ยมีนัดมาด้วยเหี้ย
เนี่ย
เฮ้ยผมอาศัยบั๊กให้พี่
ตีขนาดมัน ตีขนาดมัน
โอ้ย
โอ้ยกูเบื่อมึง
เนี่ยเดินไม่ได้เลยอ่ะ
เออ มันเล่นยังไงอะเอา
ตีขนาดมันสิพวกเรา
easy อ่ะเกมเนี้ยเอาดิเอาดิ
อันนี้มันคืออะไรอะ
เอาดิ เวแดง
เอ้ยเสื้อดำมึงแดกมัน อร่อยจุงกระเบย
เดี๋ยวใครเปิดไมค์ในเกม
ใคร
ไม่มี
มีอีก
โอ้ยเชี่ยร้องจนตะคริวกิน
สงสัยจะไม่ทันแล้วเนาะ
ก็ต้องดูอะนะ
ผมว่า
เนี่ยแล้วมันลงไปยังไงวะเนี่ย
นักวิ่งแข้งทองอย่างผมอะ
ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ
บั๊กเหรอใครเนี่ย
แล้วมันติดอยู่ในพื้นเหรอ
ไอ้แชมป์อะ
มันติดอยู่ข้างในอะพี่
แม่งขี้โกง
โจ
กูเล่นเกมไหนกูเจอบั๊กทุกเกมเลย
แปลว่าตรงนี้ก็มีอีกตัวเด้ใช่ไหมเพื่อนเพื่อน
ขอให้เข้ามา ขอให้เข้ามาขอให้เข้ามา
สมาร์ตี้เพื่อนรัก
ไหนอ่ะไม่เจอเลยอ่ะ
เฮ้ยพวกเราเหลือตัวเดียวเว้ยอ้าวเฮียหมดเวลาว่ะ
เหงาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ทัน
วาย วาย
ฮ่า
ไอโอ๊ตเรื่องรอดได้ไงวะปิง 200
ไอ้เหี้ยโอ้
ปิง200บอกแล้ว
เป็นเพราะปิง200ป่าวะมันเลย warp ไป warp มาป่าวะ
เออมันเลยเราไม่เห็นมันไงพี่
ผมมาเดอะแฟต
ผม
แฟดดินแดงวะวะ
มึงต้องหาที่แอบใหม่อีกแล้ว
บางทีพี่ก็เลียราดอ่ะ
ตาเราเป็นคนว่ะน้องมงเป็นผีโอ้กูไม่ต้อง
โอ้โห
โอ้โห
ซ่อนใช่ไหม
ไม่ต้องซ่อนหรอกพี่พูดเลย
พี่มิวไม่ต้องอะไรเลย
อยู่เฉยๆก็หนีได้ ด่านนี้เล่นไงอะพี่
อันตรายจริงที่นี่
ผีมาแล้ว
รีบไปเปล่า
พี่มาร์ทนั่งลงพี่นั่งลง
เออ
Work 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 ไอ้เหี้ย
มึงอย่ากันมาเยอะ
อยู่ตรงไหนกันวะ
โดนตัวหนึ่งนี่คือมึงเอ้ย
ทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างมาก
รู้ทุก
เรา
เฮ้ย
มีโล่เรามีโล่9
มิว
อันอย่าไปกลัว
มิวใช่ไหม
เงียบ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 อย่าออกไปอย่าออกไป
กูว่าใช่ กูว่าใช่ กูว่ากูโดนละทุกคนทุกคน เห็นผีเด็กเนี่ยติดกล่องเนี่ย เหี้ย
พี่แล้วโล่มันใช้ยังไงล่ะ
กด R
ไอ้เหี้ยติดกล่องกูดันกล่องกูมึงงี้นะมา เอ้ย
พี่นัทโดนอีกแล้วน่าเบื่อ
ฮ่าเอ้ย แม่งมึงหยิด อะไรขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนั้นน่ะ เล่นด้วยเด เอ๊ะ nearby อ๋อ อ๋อเหรอ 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 อ๋อเหรอ
ไปไปไปแล้วกินวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปด้วย ไปไปไปมิวมิวมิวเร็วมิว
พี่เวลามันนานเกินไปเปล่าอ่ะ
เฮ้ยคนมันเยอะก็ช่วยเหลือกันมิวไว้เข้าไปมิว
เออ มันระทึกเกินไปอ่ะ
โอ้โหพี่แต่ผีคนหนีไม่ทันนะเว้ย
มิวแดกมันนี่แน่ อร่อยอูมามิ
แม่งวิ่งผิดด้าน
จับลิ้นแตกไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยติดเหี้ยอะไรหนาวะเนี่ยวันนี้
โอ้ยเชี่ยน่ากลัวสัตว์
กูตายทุกคนก็ต้องตาย แหม แม่ แม่
พี่ดอน โอ้อุตส่าห์เรียนมาตั้งนาน
อูมามิ
โอ้พี่
ข้างบนข้างบนข้างบนนั่นน่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
อูมามิ ลงล่างแล้ว แหม ตามมันไปมิวตามมันไปเร็วตามมันไป มิวพี่รออยู่อีกฝั่งแล้วมิวให้มันวิ่งมามิว ให้มันวิ่งมามิว มันอยู่ไหนสักที่เฮ้ย
โอ้
แม่งเข้ามากันใหญ่เลยเฮีย มันอยู่ในห้องนี้แหละสักห้องนึง
เออดีมาก
เนียบายว่ะมันบอกว่าต้องมีอีกตัวนึงแถวนี้ว่ะ
โอ้
ปิดประตูห้องได้ไหม ขอร้อง
แถวนี้แน่เลย ใช่ไหมทุกคน นั่นไงมึงไม่ต้องหนี
ผมประตูได้แบบ ออกเถอะ
ว้าเหลืออีกคนนึงอ่ะเอาล่ะตอนนี้หมูมาแล้วนะครับเป็น8คนเต็มห้องเลยว่ะ
ยับ
เดี๋ยวรู้กันว่าใครว่าเป็นเพจเราไหม อีกแล้วว่ะได้ยินเสียงแล้วว่ะ
ได้เสียงแล้วอ่ะ
ได้ยินอ่ะ
พี่ว่าพี่ได้ยินเสียงอ่ะ
อ๋อพี่
นัท
อีกแล้วเหรอ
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 คอมีโปคุณหลุน
รู้สึกเกมมันมืดขึ้นไหม
ไม่หรอก
ไม่เราเป็นต้อหรือเปล่า
มืดขึ้นนะพี่จริง
ๆตอนนี้พอ
นั้นเลย
ต้อพ่อไอเตอเตย
เอาเตยบอกไม่เกี่ยวเลยด้วยเนี่ย
ไม่เอาเลย
พ่อไอเตยเตย
อ๋อ
เอางี้เลยนะ
เตยคุณนี้ไง
แล้ว
แท็กซี่เลยว่ะ
เตยเตยพอ
เป้าหมายของพี่คือตัวที่อยู่ชั้นล่าง2ตัว
อ่าฮะ
ประกาศให้รู้ไว้
ว่าหัวใจรักจริง
ไม่เคยทอดทิ้ง
ให้ใครเสียใจ
Professor X ทัด นี่ฉันขอให้เธออยู่
ร้องเพลงเพลงนี้ ว่าสละไอ
ให้หัวใจ
เดี๋ยวดูปุ่มกัน
ขำได้ตัวแชมป์
แต่ดูดิ
โคตรลิงเลย
หน้าตัวมึงไม่ต่างจากกูเลย
จริงจังแค่ไหน
ฟุกแล้วทำไมฟุกต้องมาอยู่กับพี่ตลอด
อะไร
พี่รังเกียจ
เอ้าแล้วพี่อยู่ข้างบนผมนะทำไมอ่ะ
คอมีสเตลบอย
พี่มันมีใครไม่รู้อยู่ห้องไอ้ที่มันมีกล่องๆอ่ะ
ไม่เอาอย่าพูดดิไม่เอาไม่เอาอย่าพูดดิไม่เอาไม่เอาอย่าพูด ไม่เอา
พี่แชมป์ตบปากแตกเลย
พี่นัท
ไม่รู้มันใส่ชุดสีน้ำเงินน้ำเงินเมื่อกี้เห็นแวบ
ๆไม่
น้ำเงินน้ำเงินกระโดดกระโดดว้า
น้ำเงินไอหมูละ
จริงจังแค่ไหนตัวปลอมนี่ กล้าเอาตัวปลอมมาหลอก
ลูกชิ้นกวาน
คือหน้ามึงยิ้มตลอดด้วยใช่ไหมตัว โคตรหา
ยังผ่าน
ฉันรู้สึกไม่ดียังไง
ใครจะขึ้นลิฟต์ล่ะคะ จัดไปก่อนหนึ่งดอก
บั๊กลงมาเลยอ่ะพี่
โอ้เป็นทอย
เฮ้ยว่างเนี่ย ตกแมป
เฮ้ยโจไอโอ๊ตดูกล้องดูกล้องเร็ว
ดูกล้องก่อน
สปอต
กล้องมา
ตบกล้องนี่ตบกล้อง
ฉันรู้ว่าเธอพยายาม
เฮ้ยหมู
ได้หนึ่ง
คิวมันกดคิวได้นะ
ทำไมวะ
กดคิวแล้วมันจะเอ็นหัว
เฮ้ยเอ็นหัวได้ เดี๋ยวเอียงตัวยิงเลยเนี่ย
ถ้าจะวิ่งก็ต้องวิ่งให้เร็วนะ
ถ้าจะอยู่ข้างบนเหมือนกันนะ
ชิวมาพาปัญญาเกิด
นี่ไอ้พวกมันแอบอยู่ในตู้อ่ะ
ไป
โอ้ยขี้โอ้ยเนี่ย
เฮ้ยน้อง
ไปก็ได้เหี้ย
เขาอยู่ตู้เมื่อกี้
นอนอะไรในตู้เหรอฮะ
พี่มงโดนแล้ว
ในตู้ในตู้ในตู้
โกรธพี่มิวเมื่อกี้
มันทอย
ทำไมเหรอ
พี่มิวเปิดตู้ผมทำไมอ่ะ
สัตว์สเตลดี
อยู่ไหนนะอีกหนึ่งตัว
ไม่ต้องลนจนเปิดไมค์ลูก
พี่ไม่
กดอะไรไป
เปิดตู้แกนะ
ไม่เหลือ
ซีเหรอ
โอ้เจอเพื่อนแล้วล่ะ
จะล่า
ว่าไงว่าไงแชมป์
สวัสดีค่ะน้องขา
ว่าไงแชมป์
ลุงไปกินโต๊ะ
น่าอร่อยจังเลยเหลือเนื้อให้กินบ้างไหม
สายสเตล
ไอแชมป์สม
โอ้โห easy game ว่ะ
นี่ไงพูดไม่ไงล่ะ
บอกแล้วพี่นัทถ้ามีผมเป็นผีอ่ะผมจะเป็นผีที่ดี
จะมาพูดทำไมวะเล่นเป็นคนไหมเหรอ ต้องรอดสิถึงจะเป็นคนที่ดี
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่กูแล้ววะใครวะ
ไม่ใช่ผมเหมือนกัน
ใครอ่ะ
ไอหมูปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เบนทอยโอ้ยตัวนี้ไม่มีอะไร
ผีกาก
เออ
ผีก็หลงปง
ผีเห่าผีเห็บ
ผี
ต้องมีคนเกาหัวให้
เกาให้
ผีเกาหัวเฮ้ย
เดี๋ยวเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
กูอยู่ตรงไหนดีเนี่ยของโลก
เดินแบบไม่ค่อยไม่ตีอ่ะเดินตามเอา
เอาเป็นว่าถ้ามันขึ้นมาเนี่ยเราก็แยกย้ายเลยนะ
โอเคพี่
ไปอยู่ตรงพัดลมอ่ะพี่
รู้เลยว่าอยู่ไหนกันนะพูดอย่างนั้นนะ
ก็เอาสิก็มารู้ก็มากลัวเหรอ
คนพี่ผมเป็นคน
เกลียดหน้าพี่นัทมาก
หน้าพี่นัทเมื่อไหร่พี่ต้องดูหน้าลูกชิ้น
ไหน
นักวิ่งโลก
เฮ้ยผีมันเงียบๆว่ะ
โดนเลย
อ้าวเฮ้ยโอ้โหมึงรีบเหรอ
เสียงมันใกล้จังวะ
ไม่มีอะไรหรอก
นี่ฉันคอยเธออยู่วะ
ดูคนละประตูจะได้ไม่เปลืองแบต
โอ้ยอย่าเป็นถอย
ไปแล้วมึง
แต่ก็
ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่อ่ะนะผีมันโหดอ่ะ
กำลังมา
เลือก very hard กันเลยนะ
มันกำลังมา
ใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติพวกเรา พี่ดูประตูลงศพอยู่พี่รู้สึกได้เลยว่ามาแล้ว ลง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  ไปไหนก็ไปไปละ
เจอละเจอละ
โอ้โหข้างบนนี่แบบเกลียวกราวมาก
กันเน็กกันเน็กกันเน็กอมันจะเน็กกันเน็ก สายสเปซเหรอ
เป็นเฮียกูเนี่ย โอ้โหโอ้โหผิดห้อง ผิดห้องเดี๋ยว เฮ้ย
ไม่ต้องฆ่าไม่ต้องฆ่า ไปเรื่อย
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิวแดงเฮ้ยคิวแดง โอ้มึง เฮียมึงทอดพระป่ากันเหรอมาเนี่ย
เดือดแร
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างนั่น
ไอ้เหี้ยแชมป์อยู่นิ่งๆดิ
อยู่ทำแมวอะไรแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
สวัสดีครับ เลดี้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เฮ้ยโหย ได้ตัวเดี๋ยววะ
You know right
ข้างบนข้างบนกับข้างล่างพี่ไปข้างล่างแล้วกัน
รีบไปกันไป
ข้างล่างตรงนั้นอ่ะถ้าไม่หนีอ่ะพี่บอกเลยนะ
ว่า
พี่เอาแน่
ไอพี่รีบ
เอาดิพี่
พี่เอาอยู่แล้ว
เอาดิพี่
ฮัลโหล อะไรเหรออ๋อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าดักดิ
เล่นมันดิ
เอาดิเอาดิ
อย่าวะ
เร็วพวกเรา
เหยียบผีเหยียบหัวผี
ดักซ้ายดักขวา
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมนั่นไงนั่นไงแดกมันดิ แดกมัน อร่อยจังเลยผีนักวิ่ง โอ้ อะไรเนี่ย
เมื่อกี้เหยียบหัวผีมาคนหนึ่งใส่วะ
แม่งเฮ้ย
ผีมันโหดอ่ะ
รู้สึกว่าใช้เวลาเยอะกว่าพี่นะในการกินคนทั้งหมด
ใช่
ผมวิ่งตาม
แล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นผีบ้างนี่
พี่อ่ะ ผมไม่กดเฉย
เหรอ ขิงโคตร ใครเป็นผีวะเนี่ย
คือผมติดบั๊ก
ใครวะ
ใครวะ
ไอ้ฟุกไอ้โอ๊ต
โอ้ยอีกแล้ว
ได้เวลาแล้วสินะ
เชี่ยเฮ้ยไปไหน
โอ๊ตเป็นบ่อยจังวะ
รอด้วยดิ
มันเหมือนเดิมเลยอ่ะมันเป็นรอบสาม
โอ้โหใหญ่จัง
ไอ้เชี่ยใครวะ
ไอ้สัตว์โอเคเฮ้ยใครอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โดนแดกแน่กูบอกเลย
ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยหรอพี่
เฮ้ยมันต้องปลอดภัยสิ
ต้องตรงนี้เดี๋ยววะหมู โอ้ยในนี้เด็ดในนี้เด็ด เฮียไปในจุดที่แม่งไปยากๆเลยนี่ หมูไปไหนแล้ววะ
พูดอะไรกันเนี่ย
พี่พูดอะไรคนเดียว
โอ้กูเห็นผีแล้วยาโด เฮ้ยแม่งหายตัวไปไหนไอ้เหี้ย
ผีหายตัวผีหายตัว
นั่นไงข้างหลังมึงอะระวังไอ้ตัวมุดนั่นไงชิปสัตว์แม่งเฮ้ยตรงหน้ากูเลย เดี๋ยว ใจเย็นนะจัน แกโดดไม่ได้ใช่ไหมจันบอกฉันสิ จัน พูดสิ
พี่ไอ้กูอยู่ตรงเจโน
กูเห็นผีตรงหน้ากูเลยแต่กูว่ามันพยายามจะปีนขึ้นมาอยู่แต่มันคงทำไม่ได้ตอนนี้
ผีขึ้นมาชั้นบนแล้ว
แม่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what พลังมันชัดมากจริงๆว่ะ
โอ้พลังมันชัดมากเลย หาปุ๊บ
ย่านความถี่โอ้ยยากหน่อยนะหมาป่า เรารู้ว่านายจะมาหาเราแต่กูยากหน่อยนะ
ABC แล้วเนี่ยผีอ่ะ
โอ้โห
เสียงไม่ดีเลยแถวนี้
ไปที่ฟ้าไป
เราได้ที่ซ่อนที่ดีมากๆครับตอนนี้น่าจะไม่โดนแล้วล่ะ
พี่นัทมิวเจอละ
เจออะไร ไม่ถึงหรอกอีหนู พยายามเข้านะต่อให้ปีนกันมา3คนก็ไม่ถึงหรอก
ตรงไหนอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ โอเคโอเคพลัง
โอ้โหเฮ้ยหมาป่า
โอ้มึงแอบมิดมากเลยเนาะฟุกเนาะ สีชุดมึงนี่แบบ
เฮ้ยนี่จะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยเหรอคะอีผีตัวเนี้ย
ตรงไหนวะ
กะจะรอแดกเลยสินะ
ใช่
ยากหน่อยนะ เฮ้ยมันกวนสัญญาณว่ะสัญญาณกูเสียเลยเนี่ยแดงอย่างเดียว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปไหนวะนี่แน่ ไม่ใช่กูใช่ป่ะ
เจสัมผัสได้ค่ะเด็ก
เดี๋ยวสิ เรดาร์แดงมาก
ติดไอ้สารบัก ติดไอ้
ๆมู
เนี่ยติดก็ติด
ฉันคิดว่าฉันวีเบน
ใส่มูปะ
ผ่านหน้ากูไปแล้ว
นี่มัน
เอาเบนก่อนเบนเนี่ยนักล่าต้องเก็บไว้ก่อน
เปิดประตูลับลงมาเร็ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูเปิดประตูลับลงมาเจอผีเย็ดแก่
อ่ะนี่ประตูอะไรเหี้ย
ทะลุไปปุ๊บกดดิ
เอ้ยคน
ไอ้ผีนักวิ่งอ่ะ
โอ้ยหัวเราะอย่างนี้ไอ้เหี้ยใครบังกูเนี่ย
ไม่ใช่กูโอ้ยมีคนแดกตัวปลอมกูไปแล้วหนึ่งคน
ใครเอาอะไรบังกูเนี่ย
ลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์ ฉันรู้สึกได้ว่า
เธอทำให้ฉันรู้สึกไม่ต่อ14
ฉันรู้สึกได้ว่า
แอแอแอ
เดี๋ยวสิฉัน ขอโอกาส
โอ้พี่นัทอยู่ไหนวะ
ไปเจอแล้ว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 เกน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 
เน็กกันเน็กเฮียอะไรล่ะ
I believe I can fly I believe I can touch the sky
กูหลบอยู่ในที่ที่ไม่ควรหลบเลยเอ้ยรอดเว้ย
โอ้ easy ว่ะ
โอ้ easy ว่ะโยโย่ อะไรวะเฮ้ยผี
เมื่อกี้พี่ก็ตายไม่ใช่หรอ
วิน3อ่ะก็ไม่รู้อะนะตาสุดท้ายนะครับเราเล่นตัวเดียวกันหมด เราจะเสก ร่างก๊อปปี้ออกมาด้วย
อนาโตมี
นารูโตะ
ของใครเป็นของใคร
ต้องอยู่ด้วยกันวะเนี่ย
แล้วสมมติกองอยู่ห้องแรกอะ
ให้ผีมันเดินควานหาไปในฝูงอีดำนี่ไป ใครซวยก็ซวยไป แต่เราต้องจิต
เอ้ย
อะไร
ไอหมูสองคนวะ
เราต้องจิตแข็งหน่อยนะ
ส่งท้ายว่ะ
พวกเรา
โอ้ใครบ้างวะ
หาห้องโล่งๆหน่อยวะ
เนี่ยพี่
ใครบ้างวะข้างบน
บนนี้แหละพี่บนเนี้ย
วันนี้แหละพี่
เป็นกูกูก็รู้กูไม่ยืนตรงริมๆหรอก มันกดไล่เลยไงถ้าอยู่ห้องโล่งๆอ่ะมันต้องเดินควานหา
อ๋อ
เราควรไปจากที่นี่เว้ย
เวทีไหมพี่
เออเวทีป่ะพี่
เวทีหาละผีมันอยู่บนเวที
มา
ก็ได้เดี๋ยวรอมันเกิดรอผีเกิดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสวนมันลงไปบนเวทีแล้วค่อยแยกร่างกัน
สวนเลยใช่ไหม
แผนผมเมื่อกี้
พี่จะสวนใส่หน้าผมเลยใช่ไหม
คือแล้วผีเขาของเขาก็อยู่ห้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันหายตัวมาแล้ว
วิ่งไปนู่นแล้ว
มันกำลังจะขึ้นมา
The Fat The Fat
ถ้าพร้อมแล้วไปแยกร่างเลยพวกเรามาแล้ว มาแล้วเร็วแยกร่างเร็ว อย่าให้มันจับได้นะพวกเราเป็นใครอะ
แยกร่างไหมเรา แยกร่างไหมเรา
แยกไม่ทัน
แยกไม่ได้แล้วงานนี้มันแยกไม่ได้แล้วผีตามหลังกูมาแล้ว ทำไมมีผีสองตัววะ เย้ยแม่ง กูเสียวตูดแล้วนะ โอ้ตามกูมาติดๆเลยเนี่ย
พี่เคยดูอินซีเดียสเปล่า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แม่งเอ้ย
ผีอย่างผมอ่ะ
เฮ้ย
เรียกผมว่าผีอาม่า
ตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน
วงแตกชิบหายหมดเลยจบอย่างเร็ว
แบบนี้ไม่ค่อย work
อีนั่นไงยืนอยู่นั่นน่ะไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ไหนอีกเอ้าหมดแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ย
จะไวก็ไวเลยเนาะ
เร่งอะไรของพวกลือวะ
แผนใครเนี่ยไหนบอก
จะเร็วก็เร็วเฉย
แผนใคร
แบบนี้นะ
พวกลือไม่มาพร้อมกันงา
ลงไปแล้ว
ไม่รู้เห็นใครกระโดดลงมาไล่คนแรกเลย
ตายหมกแล้วอ่ะ
แค่วันนี้พวกว่าขอลาไปก่อน เว้ย สวัสดี
บ๊ายบาย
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 เสีย
เฟลทุกกรณี
โคตรเฟลอ่ะ
นะฮะยังไงก็รอติดตามคราวหน้าแล้วกันเดี๋ยวเรามารวมตัวเล่นกันใหม่นะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ราจ้า
โอ้ไม่เอา นี่คือวิ่งแล้วเหรอนั่นแหละนั่นแหละทางออก ไม่ไปไหนแล้ววะ
Where did she go?
ขยับไม่ได้